อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมออกมานั่งชี้แจงเคลียร์ปมดราม่าพูดชัดแล้ว ให้เลิกดราม่ากันได้แล้ว ในเรื่องที่เพื่อนของอาจารย์เบียร์อย่างอาจารย์เชน เห็นว่าในช่วงนี้อาจารย์เบียร์ โดนดราม่าหนักเหลือเกิน จึงได้มีการออกมาโพสต์เป็นห่วงเป็นใย เพราะทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนกันมามากกว่า 20 ปีแล้ว โดยในโพสต์นี้นะครับ อาจารย์เชนไม่ได้ใช้คำพูดว่าร้ายให้อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมแม้แต่น้อย แต่ก็ยังไม่วายที่จะโดนโยงเข้าไปเป็นดราม่า เราไปดูทางด้านของอาจารย์เบียร์ที่ได้มีการออกมาเคลียร์ดราม่ารอบนี้กันครับ
อ้อกูลืมประเด็นดราม่าอีกหนึ่งเรื่องกูเห็นเอาไปออกกันว่อนไปหมดคือเพื่อนกูคเชนฉัตร เพื่อนกูจริงๆเลยเพื่อนกันตั้งแต่สมัยม.ปลาย เพื่อนคนนี้ เรียนหนังสือมาด้วยกันตั้งแต่ม.4 โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก เพื่อนกูเองสนิทกันมากในกลุ่มกูเนี่ยจะมีกันแก๊งผู้ชายเนี่ยจะอยู่กันใน4 คน4 คน มีไอ้ปื๊ด มีคมสัน มีกู แล้วก็มีเพื่อนกูเนี่ยชื่อคเชนฉัตรเนี่ย4 คน F4 F4 4 คนท้วน5 4 คนผู้ชาย F4 F4 แล้วเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในโรงเรียนกูเป็นประธาน เพื่อนกูเห็นลันยิก อีกคนหนึ่งกูก็เป็นประธานด้วยเป็นพิธีกรประจำโรงเรียนด้วย แล้วก็ช่วยกันทำงานเนี่ยเป็น F4 F4 ประจำโรงเรียนทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักกูไม่มีใครไม่รู้จักแก๊งกูทุกคนในโรงเรียนรู้จักครูทุกคนรู้จัก คุยกันมาคบกันมานานมากเป็นแบบเพื่อนซีเพื่อนสนิทใน4 คนนี้ สนิทสุดแต่กูจะสนิทกับมันมากที่สุดอีกเชนฉัตร เพราะว่าหลังจากเรียนจบเนี่ยกูยังติดต่อกับมันตลอดเพราะอะไรเป็นหมอดูมาด้วยกัน คนอื่นเขาไม่ได้เป็นหมอดูมาเลยไม่ได้สนิทกันเหมือนเดิมเขาก็ไปทำงานกันตามเหตุตามปัจจัยแต่กูยังเป็นหมอดูกับมันไง ก็เลยสนิทกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน ตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปไหนจะใครจะทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจอะไรอยู่ข้างกันเสมอมันเป็นคนมีบุญคุณกับอาจารย์ ไอ้คเชนฉัตรเนี่ย มันชื่อเชนมันเป็นคนมีบุญคุณกับอาจารย์ในสมัยชีวิตที่อาจารย์ลำบากลำบน มันคอยให้ข้าอาจารย์เนี่ยเคยลำบากถึงขั้นไม่มีข้าวกินก็มีมันเนี่ยไปขวนขวายซื้อข้าวเนี่ยถุงละ5 โลเนี่ยมาไว้ให้อาจารย์ เอาไข่มาให้อาจารย์ ไข่ไม่ใช่ลูกกระโปกนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปคิดอกุศลกันดิกูเห็นบอกว่าจับกูไปเป็นคู่จิ้นกันกูจะอ้วกกูฟังแล้วกูจะอ้วกแตกหาว่ากูเป็นคู่จิ้นกันทุเรศทุลังเหลือเกิน ไข่ที่นี่คือไข่ไก่ไม่ใช่ไข่ลูกกระโปก มันคอยซื้อข้าวซื้อน้ำไปไหนมาไหนมันคอยเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอาจารย์ในวันที่ยากและยากลำบากให้เงินให้ทองใช้ในวันที่ยามที่ยากลำบาก มันช่วยเหลืออาจารย์เกื้อกูลอาจารย์มาตลอดในวันที่มันยากลำบากอาจารย์ก็ช่วยเหลือมันแต่มันไม่ค่อยลำบากเรื่องเงินหรอกมันจะลำบากเรื่องจิตใจ ก็คอยปลอบประโลมคอยหนุนใจคอยให้กำลังจิตกำลังใจคอยสอนซึ่งกันและกันตักเตือนซึ่งกันและกัน มันกับอาจารย์มีลูกศิษย์ด้วยกันทั้งคู่มันก็มีลูกศิษย์อาจารย์ก็มีลูกศิษย์ในสมัยมาเป็นมันทุกวันนี้มันก็เป็นหมอดูอยู่ มันเป็นหมอดูมันมีลูกศิษย์ของมันอาจารย์ก็มีลูกศิษย์ของอาจารย์แต่มันไม่สามารถปรึกษาเรื่องเหล่านี้กับลูกศิษย์มันได้ทุกเรื่องมันเลยมาปรึกษากับอาจารย์เพราะเป็นเพื่อนกันมันเล่าความลับในใจกันต่อกันและกันได้ พูดกันได้ไม่อายเพราะมันเป็นเพื่อนสนิทกัน เจอกันเป็นประจำเจอกันบ่อยครั้ง เพื่อนสนิท ซึ่งกูก็ไม่รู้ไปทัวร์ลงอะไรกัน มันมีเจตนาดีมันเห็นอาจารย์เหนื่อยล้าอิดโรยไม่ใช่มันไม่มาเตือนอาจารย์ส่วนตัวนะมันมาเตือนอาจารย์ส่วนตัวแล้ว มันมาคุยกับอาจารย์ส่วนตัวแล้ว แล้วมันก็เลยเอาไปโพสต์ด้วย มันโพสต์แค่รู้สึกอยากแสดงความเห็น เฉยๆว่ามันน่ะรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนคนนี้ ไอ้ข้อที่มันไล่ยาวมาแต่ละข้อแต่ละข้อมันคุยกับอาจารย์แล้ว มันรู้สึกเป็นห่วงมันเห็นอาจารย์เหนื่อยมันเป็นห่วงมันกลัวอันตรายเพราะมันเห็นคนเนี่ยด่าอาจารย์รุนแรงมากด่าถึงโคตรพ่อโคตรแม่ มีบางคนมาขู่มาอะไรแล้วมันไปตามดูมันไม่เคยเห็นมาก่อนมันเพิ่งมาเห็น มันก็เลยสงสารมันก็เลยเป็นห่วงมันก็เลยมาถามอาจารย์มึงเวลาไปไหนมาไหนมึงต้องมีคนติดตัวไปนะอันตรายเกิดขึ้นกับมึงกูเห็นแต่ละคนแต่ละคนเข้ามาด่ามึงกูเป็นห่วง อาจารย์เนี่ยวันหนึ่งที่อาจารย์เนี่ยกลับมาตั้งหลักตั้งฐานได้อาจารย์จะเอาของไปฝากมันตลอดซื้อขนมนมเนยซื้อไปทีเป็นพันๆ ซื้อไปกองไว้ให้มันเอาไปให้มัน มีอะไรเอาไปช่วยให้มันกินมึงเอาน้ำพริกไปเลยกูยกลังให้มึงเลยเอาไปขนมนมเนยหมูกรอบหมูหวานหมูฝอนปลาแผ่นกุนเชียงอาจารย์ขนให้มันเป็นเนี่ยราคาหลายพัน ขนมนมเนยอะไรต่างๆนานาของอะไรที่อร่อยอาจารย์ซื้อเอาไปให้มันหมด เพราะมันเป็นเพื่อนที่เคยดูแลเราในยามยากแต่มันไม่ได้อยากได้เงินมันมีตังค์ตังค์มันก็มี มันมีตังค์ไม่ใช่มันไม่มีตังค์มันก็เป็นคนมีตังค์ อาจารย์จะเอาเงินไปให้มันก็ไม่ใช่เรื่องอาจารย์เลยซื้อข้าวซื้อของไปให้มันแทนเพราะมันไม่ได้อยากได้ตังค์อาจารย์ มันไม่มีผลประโยชน์อะไรกับอาจารย์เลยมันไม่ได้อยากได้แสงอยากได้สีอะไรมันแค่เตือนด้วยความเป็นห่วง คือมันอยากให้คนอื่นเห็นนะพูดง่ายๆว่ามันเป็นห่วงเพื่อน ไม่ต้องเอาแสงเพราะมันเป็นเพื่อนกูจริงๆมันไม่ได้ต้องการแสงเสริงอะไรหรอก เพราะนั้นไม่ต้องไปทัวร์ลงมันให้เข้าใจ ให้เข้าใจตามนี้ กูเห็นข่าวไปตีกระแสตีแผ่ตีอะไรกัน กูก็นั่งเงียบๆมาสักวันวันนี้กูก็เลยแบบว่ากูพูดซะหน่อยละกัน ไม่รู้อะไรกัน ช้าแค่ไหนกูจะไม่มีวันทำร้ายมึงอาจารย์ซึ้งใจคำนี้มากแล้วมันก็คิดตรงกับอาจารย์แต่อาจารย์ไม่ได้พูด เพราะอาจารย์คิดมันรู้ใจอาจารย์ดีอยู่แล้วว่าอาจารย์เป็นคนสันดานยังไง มันจะพูดกับอาจารย์เสมอมึงเป็นคนดีนะโดยลึกๆอาจารย์เป็นคนดีแต่แค่อาจารย์ตอบสนองต่อกิเลสตัณหาตัวเองเมื่อก่อนอาจารย์ควบคุมตัวเองไม่ได้ โดยพื้นฐานอาจารย์มันดีโดยพื้นฐานแต่เราควบคุมกิเลสตัณหาตัวเองไม่ได้เราจึงหลงไหลได้ปลื้มไปจนคนอื่นมองว่าเลวว่าชั่วและตัวเราเองก็มองว่าตัวเองชั่วตัวเองเลว แต่มันมองอาจารย์เป็นคนดีเสมอ มันบอกว่าใครโดนอาจารย์ด่าเนี่ยโคตรชิบหายคือด่าแบบด่าจริงๆนะไม่ใช่ด่าแบบในไลฟ์สดอย่างนี้นะโดนอาจารย์ชี้หน้าด่าต่อหน้าอย่างเงี้ยมันบอกว่าใครโดนอาจารย์ด่าแบบเนี้ยโคตรแบบไอ้คนนั้นคือโคตรซวย เพราะอาจารย์เนี่ยยิ้มตลอดเวลาใจดีมากไม่โกรธไม่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครแม้คนนั้นจะยืนด่าอาจารย์ชอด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 อาจารย์ก็ยืนยิ้มให้มันด่า ไม่พูดอะไรมันบอกใครโดนอาจารย์ด่าต่อหน้านะคือซวยจริงๆอาจารย์จะด่าคนเฉพาะในไลฟ์สดข้างนอกไลฟ์สดจะไม่ด่าใครเลยนะแม้คนนั้นจะเกลียดจาฆ่าพยาบาทมาร้ายแค่ไหนก็ตามไม่พูด แล้วไม่พูดถึงใครด้วยไม่พูดถึงใครในทางที่ไม่ดีด้วยไม่พูด มันจึงเขียนในข้อความเหล่านั้นว่าอาจารย์เป็นคนดีมากเลย แต่ความเป็นจริงอ่ะอาจารย์เนี่ยชั่วอาจารย์คิดว่าตัวเองอ่ะชั่วตลอดเวลาแล้วอาจารย์ทำชั่วจริงๆไม่ใช่ไม่ทำแต่ในมุมความชั่วของอาจารย์มันไม่มองว่าอาจารย์ชั่ว มันมองแค่มันเป็นเรื่องของกิเลสมันมองแค่เป็นเรื่องของความพ่ายแพ้ ต่อสันดานของตัวเองมันมองว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่อนแอในช่วงขณะหนึ่งจึงหลงผิดในการทำสิ่งนั้น แต่มันจะพูดกับอาจารย์เสมอว่ามึงน่ะเป็นคนดีนะ มึงเป็นคนไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าในหลังจากที่เลิกแล้วนะ มึงดีมากมึงให้คำแนะนำบอกสอนแก่ใครทำดีมีจิตเมตตาสงสารต่อคนอื่นทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อคนอื่นเสมอ สมัยอาจารย์ดูดวงไม่เก็บเงินคนเยอะแยะ ช่วยแล้วแถมซื้อของให้อีกต่างหากเพราะสงสารเมตตาไม่มียังลำบากลำบนตัวเอง มันเลยเห็นว่าเราดีตลอด นี่เพื่อน แต่เวลาจะทำไม่ดีไม่ใช่ไม่เตือนนะมันเตือนนะ เนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยมันเตือนเนี่ยมันเตือนมึงไปรีบไปบวชเถอะกูเห็นเป็นโทษเป็นภัยเหลือเกินที่มันพิมพ์ในไลฟ์สดพิมพ์ใน Facebook มันน่ะ มึงรีบไปบวชให้ได้นะกูรอมึงอยู่นะว่ามึงจะบวชตอนไหนมึงปรารถนาจะบวชมาตลอดเพราะอาจารย์พูดกับมันตลอดว่าอาจารย์อยากบวชอาจารย์อยากบวชอาจารย์อยากบวชตั้งแต่ก่อนที่อาจารย์จะมาปฏิบัติจริงจังพูดกันมาตลอดมันก็บอกว่ามันอยากบวชแต่มันจะกำลังเคลียร์ทางโลก แต่อาจารย์ใจร้อนกว่ามันไงจะอยากจะไปบวชเร็วๆเนี่ยพูดกันมาตลอดมันก็เลยบอกว่ากูขอให้มึงได้บวชเร็วๆนะอย่าให้ใครมาทำลายมันได้นะมึงได้นะ มึงอย่าให้ใครมาทำลายมึงนะกูสงสารมึงกูกลัวมึงจะไม่ได้บวชกูกลัวมึงจะ โดนตรงนั้นโดนตรงนี้ลากเอาไปโดนตรงนั้นตรงนี้ทำลายจนบวชไม่ได้ มันเป็นห่วงตรงนี้ รีบไปบวชให้สุดรีบไปบวชให้เร็ว อย่าให้อะไรมาเป็นเหตุเป็นเพศเป็นภัย นี่นั่นนะมันพูดออกมากันออกมาด้วยเจตนาดีของมันไม่ได้มีเจตนาในการทำร้าย ให้เข้าใจตามนี้ กูไม่ได้ปกป้องเพื่อนกูแต่กูพูดตามความจริงเพราะนี่มันเรื่องเกี่ยวกับกูโดยตรงกูเลยพูด ไม่งั้นกูไม่พูดหรอก เพราะกูเห็นทัวร์ไปลงยับแล้วปากเพื่อนกูมันเป็นปากแบบนั้นมันเป็นปากตะไคร้ ปากมันตะไคร้ปากมันนะพ่อกูจะบอกให้มันเนี่ยทวีคูณยิ่งกว่ากูอีกปากมันอะ อีเชนนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่เวลาด่าแล้วตลกนะตลกยิ่งกว่าอาจารย์อีกคนเนี้ย ไม่มีพิษไม่มีภัยมันเป็นคนใจดีมันเป็นคนมีจิตเมตตาแต่ใครร้ายใส่มันมามันก็ร้ายกลับ ด่าฉ่ำกูบอกให้ฉ่ำยิ่งกว่ากูอีกแล้วมันเป็นคนตอบโต้ด้วยกูเนี่ยไม่ตอบโต้มันนะตอบโต้มันยังถามกูเลยว่ากูจะดูซิกูเนี่ยใจกูจะเป็นยังไงมึงทนได้ยังไงว่าคนด่ามึงขนาดนั้นมึงปล่อยให้คนด่ามึงได้ยังไงไอเชนพูดกับอาจารย์มึงปล่อยให้คนด่ามึงขนาดนั้นได้ยังไง อาจารย์บอกมึงจะไปเถียงกับมันทำไมมึงเถียงไปมึงก็เดือดเนื้อร้อนใจเปล่าๆกูจะไปเถียงกับมันทำไมกูวิ่งแก้มันไหวแล้วกูแก้ด้วยตัวเองดีกว่าจบกูจะไปแก้คนอื่นทำไมคนเกลียดกูกูวิ่งแก้ได้เหรอ กูแก้ไม่ได้หรอก กูแก้ตัวเองจบง่ายกูไม่เหนื่อยมึงไปเหนื่อยพิมพ์นะมึงอีกจะตายหานิ้วล็อกไปแล้วมั้งน่ะ ป่านนี้เพื่อน คุยกันจะนิ้วล็อกไปแล้ว กูจะไปนั่งพิมพ์ให้นิ้วล็อกทำไมกูไม่พิมพ์อ่ะ ใครอยากด่าไปเลย ด่าไปเถอะอยากด่าด่าไปเถอะกูไม่นิ้วล็อกกับมึงหรอกมึงมี ปัญญาพิมพ์ไป มึงจ่ายค่าเน็ตแล้วก็ใช้เต็มที่ กูสงสารมึงแล้วเกินค่าอินเทอร์เน็ตรายวันมึงอะนะเติมกันมาเน็ตก็เสถียรบ้างไม่เสถียรบ้างพิมพ์ผิดถูกด่ากูยังพิมพ์ผิดถูกผิดผิดถูกถูกอินเทอร์เน็ตสะดุดอย่างเงี้ยนะ ให้กูจะด่ากูได้สะดวกขึ้นบางคนกูเห็นเหมือนแบบรีบพิมพ์กลัวเน็ตหมดอ่ะเหมือนที่5 นาทีเน็ตจะหมดแล้วอ่ะรีบพิมพ์ด่ากูก่อนเดี๋ยวด่าได้ไม่เยอะแล้วพิมพ์แบบผิดบ้างถูกบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้รีบพิมพ์ไงกลัวเน็ตหมดไงสัญญาณเตือนมาแล้วข้อความ SMS เตือนแล้วไงติ้งตังติ้งตังอีกคุณใช้เกินไปแล้ว20 บาทคุณใช้เกินไปแล้วอีก10 บาทคุณใช้เกินไปแล้วเหลืออีก5 บาท เน็ตจะหมดไงรีบร้อนจะด่ากูไงกลัวไม่ได้ด่า กูเติมให้ได้นะเผื่อจะอยากด่ากูมากมากขึ้นเดี๋ยวกูเติมให้ใช้ของระบบอะไรอ่ะเดี๋ยวกูเติมให้ไม่ยากแม่ไม่ต้องกลัวหรอกหมดเดี๋ยวกูเติมให้ ด่ากูเลยกูชอบ กูชอบ
เอาละครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง สามารถพูดคุยกันและแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แอดมินขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามช่องวันดารา เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยล่ะ แล้วเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ